สวัสดีค่ะหมิวมาตอบคำถามพี่คนนี้นะคะ พี่คนนี้แกถามว่า แกมาเกาหลีมาติดตมนะคะ เข้าอีกได้หรือเปล่าคะ เข้าอีกได้นะคะพี่เพราะว่า พี่แค่ติดตมนะคะ ยังไม่เข้ามาทำงานผิดกฎหมายนะคะ แค่ติดตม เราต้องแยกก่อนนะคะ แค่ติดตมยังไม่ได้เข้ามาทำงานในเกาหลีนะคะ ยังไม่ผิดนะคะ ยังไม่ผิดก็คือสามารถเข้ามาอีกนะคะ พี่อาจจะแบบว่าตอบคำถามไม่ตรงหรือยังไงเขาก็เลย ให้ติดตมแล้วก็ส่งกลับไทยนะคะ พี่บินเข้ามาอีกรอบนึงก็ได้ค่ะ แต่ว่าสำหรับใครที่ เข้ามาทำงานผิดกฎหมายอย่างเงี้ย เวลาจะเข้ามาอีกรอบนะคะ มันก็ยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า ก่อนที่เราจะกลับไทยเนาะเหมือนเราทำงาน ผิดกฎหมายในเกาหลีใต้แล้วนะคะ แล้วเราแบบว่า เรากลับไทยอย่างเงี้ยเขาก็จะถามว่าคุณจะเสียค่าปรับหรือเปล่า ถ้าคุณไม่เสียค่าปรับ คุณก็จะติดแบล็คลิสต์5 ปี 6 ปีก็แล้วแต่ที่คุณอยู่เกินนะคะ ถ้าคุณส่วนมากคนที่มีแฟนเกาหลีนะคะ ส่วนมากเขาจะเสียค่าปรับค่ะ ก็คือแบบว่าเหมือนทำผิดอย่างเงี้ยก็เสียค่าปรับ เสียค่าปรับเสร็จแล้ว เสียค่าปรับที่เราทำงานผิดกฎหมายเนาะ เสียค่าปรับเสร็จแล้วก็สามารถบินเข้าเกาหลีมาได้อีกนะคะ หรือใครไม่อยากเสียค่าปรับคุณก็ต้องติดแบ็คลิสต์นะคะ ติดแบ็คลิสต์5 ปี ถ้าหมดแบ็คลิสต์แล้วก็สามารถเข้ามาในเกาหลีใต้ได้นะคะ อันนี้เกาหลีเนาะ เกาหลีตมเกาหลี หมิวอยากจะบอกว่าตมเกาหลีนี่ ไม่มีกฎเกณฑ์นะคะ ไม่มีกฎเกณฑ์ว่าทำอย่างไรถึงผ่านไม่ผ่านบางคนเนาะ บางคนมีแฟนเกาหลีนะคะ เซ็นรับรองให้ เชิญเข้ามาอย่างเงี้ยเขาก็ถามนะคะ บางคนเขาก็ถามว่าทำไมคุณไม่ทำวีซ่า เจอคนดีหน่อยก็รอบหน้าคุณต้องทำวีซ่าให้มันเรียบร้อยนะ เข้าออกบ่อยๆ มันก็ไม่ดีเนาะ บางคนเขาก็ใจดีนะ แต่บางคนเขาไม่ฟังเหตุผลเราเลยนะคะ ตมบางคนเนี่ยเขาไม่ฟังเหตุผลเขาเราเลยแบบว่า บางครั้งเราอธิบายเขาก็แบบส่งกลับอย่างเดียว บางครั้งเขาไม่ฟังนะ บางคนมีแฟนรับรองให้เขาก็บอกไล่กลับไปไล่กลับไทยไปทำวีซ่าให้มันเรียบร้อยก่อนค่อยบินเข้ามาอย่างเงี้ยก็มีนะคะ หรือบางคนนะคะบางเขตเนาะหมิวก็เคยแบบว่าหมิวก็เคยไปอ่านในกลุ่มแม่บ้านเกาหลีเนาะบางคนนะคะ มีลูกกับคนเกาหลี มีลูกกับคนเกาหลี บางเขตเฉพาะบางเขตนะคะ บางเขตไปขอวีซ่าอย่างเงี้ยก็ไล่ให้ไปทำที่ไทยนะคะ ถึงมีลูกแล้วนะคะ เจอเขตไม่ดีก็ไม่ดีนะคะ ส่วนมากนะถ้าเรา มีลูกกับเกาหลีเนาะเราก็สามารถขอวีซ่าได้ที่ประเทศเกาหลีใต้ได้เลยนะคะ แต่ว่าแต่ละเขตมันก็แตกต่างกันนะคะ บางเขตก็พูดง่าย บางเขตก็พูดยากนะคะ เจอเขตที่แบบว่าหมิวเคยไปอ่านคอมเมนต์ในกลุ่มเนาะเจอเขตแบบ เจอเขตไม่ดีอ่ะ ขนาดเรามีลูกด้วยกันขนาดแบบอะไรนะ ไล่ไปทำวีซ่าที่ไทยก็มีนะ แบบโอ้ มันแล้วแต่เขตแล้วแต่คนด้วยค่ะ บางคนเขาก็เคี่ยวจริง ๆ บางคนก็พูดง่ายนะคะ อันนี้มาตอบคอมเมนต์พี่คนนี้นะคะ